สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกขอแนะนำ InBack เติมเกม ถูกทะลุมิติ มีให้เลือกเติมหลากหลายเกม โดยเฉพาะเกม DDTank Origin แพ็คใหญ่ สามพันเจ็ดร้อย บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อย บาท และแพ็กเกจเสริมสัญญาราชาระเบิดที่บวก status อย่างโหด แต่ราคาน่ารัก เติมถูกปลอดภัย ต้องร้าน InBack เติมเกม ถูกทะลุมิติ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สนใจเติมคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะ กิจกรรมนี้ว่าจะไม่นะครับ ไม่สุดท้ายก็ไม่พลาดอีกแล้วนะครับ ขอลองสักหน่อยนะครับเพื่อนๆนะอ่ามีโดเขียวอยู่นิดหน่อยแล้วก็โดส้มอีกนิดหน่อยนะครับ เลยอยากจะมาขอลองหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ แต่ก่อนจะไปลองเดี๋ยวเรามาลุ้นกล่องไหว้พระจันทร์พร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆนะ แต่ ไอ ดี เด็กผมมันได้กล่องอาวุธไปแล้วนะ ได้ปืนฉีดน้ำไปเรียบร้อยแต่ ไอ ดี หลักนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอ่ะอย่าเสียเวลาเลยนะครับ เรามาลุ้นกันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะ ยี่สิบเจ็ด กล่องก่อนที่จะไปลุ้นตรงนู้นนะครับ เราขอลุ้นตรงนี้ก่อนมาครับ พร้อมๆกัน เออโอ้โหหินเวลสามก็ยังดี นี่ไอไอไอเนี้ยชอบออกมากๆเลยนะ ขอเปิดทีละกล่องแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวยี่สิบกล่องทีเดียวตามสูตรเดิมผมนะ อ่า เกลือมาเยอะๆเกลือมาแล้วก็ของดีมาทีหลังปึ๊บยี่สิบกล่อง โอ้โห มันยังดีมีเห็นเวลห้านะครับ แล้วก็เวลสามตั้งหกก้อนโอ้โห เวลหกไม่มีให้ผมเลย ก็ยังได้ยังดีนิดนึงติดหินเวลห้ามาก็ถือว่าปลอบใจนะครับอ่าปลอบใจปลอบใจ ถือเพราะมันได้มาได้มาถามว่าฟรีไหมมันก็ฟรีแหละจากการเติมเงินมันก็ไม่ฟรีเนาะมันต้องเติมเหมือนเพื่อนๆนะเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย อ่าเติมแล้วได้มานะครับ ก็โอเคไปครับ เดี๋ยวเราไป สวนสนุกกันดีกว่านะครับ ไปเล่นที่สวนสนุกกันดีกว่า ผมมีอยู่ หกพันสามร้อยนะ หกพันสามร้อยมันซื้อได้กี่รอบอ่ะ เออ ถ้ามันซื้อทีละอันรู้สึกไม่ได้นะ ในขณะนี้ตัวแลกเปลี่ยนไม่เพียงพอนะครับ มันต้อง อ่าเดี๋ยวผมลองซื้อแบบนี้นะครับ ซื้อ อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะ ต้องลองดูนะเพื่อนๆนะ อ่ะถ้าซื้อแบบนี้มันจ่ายด้วยโดเขียวได้ ถ้าซื้อแบบนี้มันจ่ายแค่โดส้มนะครับ ดังนั้นเราใช้โดนัทผูกมัดก่อนครับ ซื้อหนึ่งอัน พอสองอันไม่พอนะ ได้ม้วนแรกถุงโชคดีห้าสิบห้าอัน ตึงก็ได้อ๋อได้ตั๋วมาห้าสิบห้าใบนะครับเพื่อนๆนะ อ่า แล้วได้อะไรอีกแค่เนี้ย โอ้โห แล้วก็ โหเสียดายนะโดเขียวไม่พอเหลือ สามพัน นั้นก็ต้องโดส้มแล้วครับเพื่อนๆนะ อ่า ไม่เพียงพอนั้นต้องใช้โดส้มแล้วแหละ อีกห้าสิบห้าอัน ตึง โอเคครับ อ่า หมดดังหมดเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะมีหนึ่งร้อยสิบอัน ผมจะเปิดทีละกี่อันดี เพื่อนๆว่าแบบไหนมันเกลือ แต่ผมว่ายังไงก็เกลือนะ อ่ะ แอนิเมชันผมต้องข้ามไหม ไม่ต้องก็ได้มา สิบอันนะครับ ทีละสิบแล้วกัน จะได้ลุ้นกันยาวๆ โอ้โห ของไอ้นี้ตลอดเลย ก็ยังดี เดี๋ยวไปแลกเศษอาวุธไอ้คาถาอมยิ้มแล้วกัน อ่ะ อีกสิบนะครับ ดูดิ ให้ผมดีๆสักอันเนอะ โอ้โห เกลือจัดเลย อื้อหือ คลิปนี้นะครับ เกลืออีกแล้ว โอ้โห ได้อะไร หูกระต่ายมา ก็ยังดี อ่ะ เอาอีก ขอไข่ห้าดาวได้ไหม ไก่อะ ไก่อะ โอ้โห โคตรเกลือนะครับ เอิร์ฟเข้าให้ โอ้โห ดูดิเพื่อนๆ เนี่ย โอ้โห ไปไหนหมดตรงเนี้ย ไปไหนหมด ไปไหนหมด นะ ตึง โอ้โห เกลืออย่างต่อเนื่องครับ น่าจะไม่มีดวงกับคนอื่นเขานะครับ วันนี้ อ่า นี่ครับ เกลือตลอด อ่า แล้วบอกว่ากล่องสุ่ม อ่า ดินเวลสี่ก็ยังดี อ่ะ เหลืออีกสามสิบครั้งสุดท้าย หรือสามครั้งสุดท้าย ครั้งละสิบ โอ้โห มา มาสักทีเออ มาหน่อย มา ของดีๆหน่อย ตึง โอ้โห สิบครั้งสุดท้ายครับเพื่อนๆ อ่ะ จะจบกัน เพียงเท่านี้ น่าจะจบเพียงเท่านี้ โอ้โห เนี่ยครับ ความเกลือนะครับเพื่อนๆนะ ความเกลือ อ่า แล้วก็ได้อะไรเนี่ย อ๋อ ได้ โอ้โห ของปลอบใจมาอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันทีละอันมันไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ทีละอันมันไม่ได้ มันไม่ให้ซื้อทีละอัน เนี่ย มันไม่ให้ซื้อทีละอัน มันต้องไปแลกตรงไหน หรือได้หรือเปล่า อันนี้มันใช้ตรงนี้แลกนะครับเพื่อนๆนะ ดังนั้นเราต้องมี จริงๆมันน่าให้แลกทีละหนึ่งได้นะเพื่อนๆนะ หรือมันแลกได้หรือเปล่า มันมีตรงไหนไหม มันไม่มีนะ ไม่มีตรงไหนแลกได้ทีละหนึ่งเลย เนี่ยไม่มีเลยครับเพื่อน มันก็คือต้องมี สามพันสองร้อยหกสิบหก โดนัทนะครับ มันถึงจะแลกได้ ห้าสิบห้า ครั้งนะ ก็โอเค ถือว่ามาเปิดให้ดูนะครับ ร้อยครั้งนะครับนะ ไม่ได้อะไรดีๆเลยนะครับ ได้ไอหูกระต่ายมาหน่อยนึง แล้วก็หินเวลสี่ โอ้โห ถือว่าสุดนะครับเพื่อนๆนะ กิจกรรมนี้ ก็ลองดูใครตามดู เดี๋ยวผมก็น่าจะแลกนี้นะครับ ชิ้นส่วนคาถาอมยิ้ม อ่า หรือว่าแลกไอ้การ์ดดีนะครับ แต่การ์ดเขียวมีเต็มหมดแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ค่อยมาดูกันว่าคลิปหน้า อ่า ผมอาจจะมาซ้ำนะครับ ตอนอีกรอบหนึ่ง อ่า เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบแบบนี้เพื่อนๆนะ อ่า ในส่วนนี้ก็ อ๋อ มันจะได้ตรงนี้ด้วยเหรอ อ๋อ ถ้าเราซื้อมันจะได้ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ซื้อเมื่อกี้ตรงนั้นนะครับ นี่เท่ากับเราก็ โอ้โหได้มาเยอะเหมือนกันนะ ตรงนี้ถืออ่ะของปลอบใจอีกแล้วครับ นี่กี่วัน สามสิบ วันก็ยังดีนะครับ ของปลอบใจอีกแล้ว อ่า โอเคครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ สวนสนุกหลากสีนะครับ อ่า มันไม่ค่อยสนุกครับ เพื่อนๆนะ <laughs> ถ้าสุ่มแล้วมันไม่ได้ มันไม่สนุกนะครับ โอเค มีเวลาเหลืออีก สิบสี่ วันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนได้อาวุธม่วงนะครับ เป็นคาถาอมยิ้มทุกคนแล้วกันนะครับ อ่า เพราะว่ามันน่าจะได้เลยแหละครับ ถ้าถามว่าฟรีไหมมันก็ฟรีแหละ เพราะว่าโดเขียวเราสามารถทำกิจกรรมออกศึกกิวอะไรพวกนี้มันได้หมดนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กินเกลือนะครับ โอเค ไปขอรักษาไตก่อนนะครับ สวัสดีครับ